รวบ ห้า ทีมอุ้มหนุ่มวิศวะแอดมินเว็บพนันบิ๊กโจ๊กสั่งล่าตัวเจ้าหน้าที่ส่งข้อมูลทะเบียนราษฎร์ จากกรณีย้อนไปวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจสายไหมต้องรอดพร้อมด้วยวิศวะโปรแกรมเมอร์ที่เป็นแอดมินเว็บไซต์ออนไลน์เข้าร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผบตรจากเหตุถูกแก๊งเว็บพนันซึ่งมีเจ้าหน้าที่รัฐระดับพลตำรวจตรีเข้าไปเกี่ยวข้องอุ้มไปทำร้ายร่างกายอ้างว่าถูกผู้เสียหายโกงเงินหลักแสนบาทรวมทั้งปล้นเอาทรัพย์สินของผู้เสียหายไปหลายรายการเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามที่สื่อมวลชนและโซเชียลได้นำเสนอไปแล้วนั้นความคืบหน้าในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผบตรแถลงความคืบหน้าว่ากรณีดังกล่าวพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ผบตรได้สั่งการให้เร่งดำเนินการสืบสวนหาตัวกลุ่มผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีโดยเร็วเนื่องจากเป็นคดีที่ได้รับความสนใจจากประชาชนและสื่อมวลชนอย่างมากเพราะมีการให้ข้อมูลว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ดังกล่าวและยังมีการก่อเหตุอย่างอุกอาจพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนร่วมกับสน.โชคชัยซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบในคดีดังกล่าวเร่งติดตามผู้ก่อเหตุในคดีดังกล่าวจึงสั่งการให้นำตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วจากการสืบสวนทราบว่าผู้เสียหายทำงานเป็นแอดมินเว็บไซต์พนันออนไลน์มาแล้ว ห้าถึงหก ปีทำหน้าที่คอยดูแลลูกค้าและให้คำแนะนำเรื่องการฝากถอนเงินโดยมีกลุ่มของผู้ก่อเหตุเป็นผู้ดูแลเว็บไซต์ก่อนจะเกิดเหตุกลุ่มผู้ก่อเหตุตั้งข้อสงสัยว่าผู้เสียหายโกงเงินไปเนื่องจากยอดเงินไม่ตรงจึงได้มีการนัดหมายเพื่อพูดคุยกันโดยมีคนมารับผู้เสียหายไปเจอกลุ่มผู้ต้องหาที่ร้านกาแฟในเขตตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีมีกลุ่มผู้ต้องหารออยู่ประมาณ สี่ถึงห้า คนได้มีการซักถามผู้เสียหายเกี่ยวกับเงินที่หายไปแต่ผู้เสียหายปฏิเสธจึงถูกกลุ่มผู้ต้องหาเตะต่อยหลายครั้งและได้หยิบเอาโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตของผู้เสียหายไปและได้กดโอนเงินจากบัญชีของผู้เสียหายไป สองหมื่นห้าพัน บาทระหว่างนั้นได้มีการแสดงข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของผู้เสียหายเพื่อข่มขู่จากนั้นได้พาผู้เสียหายนั่งรถไปที่ห้องพักของผู้เสียหายในย่านลาดพร้าววังหินแขวงเขตลาดพร้าวกทมโดยคนที่พาไปได้มีการเปิดให้เห็นว่ามีการพกอาวุธปืนมาด้วยทำให้ผู้เสียหายตกใจกลัวและยินยอมไปด้วยดีจึงถึงห้องพักพบมีแฟนสาวของผู้เสียหายอยู่ด้วยกลุ่มผู้ต้องหาได้หยิบเอาทรัพย์สินเป็นรองเท้านาฬิกาเพิ่มไปอีกจากนั้นได้ขับรถกระบะหลบหนีไปผู้เสียหายจึงตัดสินใจเข้าร้องขอความช่วยเหลือในเวลาต่อมาจากข้อมูลดังกล่าวประกอบกับการรวบรวมพยานหลักฐานพนักงานสอบสวนสน.โชคชัยจึงได้ตั้งขออนุมัติศาลออกหมายจับกลุ่มผู้ต้องหาจำนวนเจ็ดรายประกอบไปด้วยนางสาวพัชวัยอายุสามสิบเก้าปีเป็นคนซักถามและเอาโทรศัพท์ผู้เสียหายไปโอนเงินสองนายมนตรีอายุสามสิบเก้าปีเป็นคนซักถามและสามนายชัยชนะอายุสามสิบสองปีเป็นคนลงมือทำร้ายร่างกายผู้เสียหายสี่นางสาวระมิตาอายุสามสิบสองปีเป็นคนช่วยเช็คข้อมูลบัญชีของผู้เสียหายห้านายธเนศอายุสามสิบสี่ปีเป็นคนลงมือทำร้ายร่างกายผู้เสียหายหกนายกฤษดาอายุสามสิบสองปีเป็นคนขับรถพาไปห้องผู้เสียหายเจ็ดนายสุทัศน์อายุยี่สิบห้าปีเป็นคนขับรถพาไป ห้องผู้เสียหายพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าจะดำเนินคดีในฐานความผิดปล้นทรัพย์ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดหรือจำนนต่อสิ่งใดโดยให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพของผู้ถูกข่มขืนใจหรือโดยใช้กำลังประทุษร้ายจนผู้ข่มขืนใจต้องกระทำการนั้นโดยมีอาวุธหน่วงเหนี่ยวกักขังหรือกระทำการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกายทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจโดยการขู่เข็นกระทำด้วยประการใดๆต่อผู้อื่นอันเป็นการรังแกข่มเหงคุกคามให้ได้รับความเดือดร้อนมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยไม่มีเหตุจำเป็นหรือเร่งด่วนล่าสุดผู้ต้องหาได้เข้ามอบตัวแล้วจำนวนห้ารายเหลือติดตามจับกุมสองรายจากนี้ในส่วนของการตรวจสอบข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของผู้เสียหายซึ่งกลุ่มผู้ต้องหานำมาข่มขู่นั้นจากการตรวจสอบพบว่าได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ความช่วยเหลือในการตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวอยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลหากพบว่าร่วมมือกับกลุ่มผู้กระทำความผิดจริงจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าคดีดังกล่าวเป็นที่สนใจของประชาชนอย่างมากเนื่องจากผู้เสียหายให้ข้อมูลว่าเป็นเว็บพนันออนไลน์ที่มีตำรวจเป็นเจ้าของรวมทั้งมีการก่อเหตุอย่างอุกอาจดังนั้นจึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนร่วมกับสน.โชคชัยในการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหาโดยเร็วในเบื้องต้นสามารถรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้จำนวนเจ็ดคนอยู่ในระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีนอกจากนี้ยังดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐที่ให้การสนับสนุนข้อมูลทะเบียนราษฎร์ให้กลุ่มผู้ต้องหานำไปใช้ข่มขู่ผู้เสียหายหากพบมีความเกี่ยวข้องจะดำเนินคดีจนถึงที่สุดและยังได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนทำการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อสืบให้ถึงตัวของเจ้าของเว็บไซต์หากพบว่าเกี่ยวข้องแม้แต่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐจริงก็จะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดโดยไม่มียกเว้นสืบจากข่าวรายงาน